ทุกคนก็คงจะเจอกับปัญหาการต้องคอยพกแบตเตอรี่สำรองหรือว่าที่ชาร์จแบตเอาไว้ตลอดเวลา เพราะว่ากลัวว่าสมาร์ทโฟนของเราจะแบตหมดในช่วงเวลาที่เราต้องการจะใช้มันมากที่สุดนะคะ วันนี้ Sueching จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนแบตอึด Acer Z630S เครื่องนี้ราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ จะขอสรุปเป็นข้อๆเลยก็แล้วกันค่ะว่าทำไม Sueching ถึงชอบสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้เด่นเรื่องแบตเตอรี่ เพราะว่า Acer Z630S ให้แบตเตอรี่มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์ค่ะ 4,000 มิลลิแอมป์เลยนะคะ จากการทดลองใช้งานเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ถ้าหากใช้งานตามปกติทั่วไป โทรศัพท์เล่นเน็ตดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ได้ถึง 2 วันค่ะ หรือว่าหากตั้ง standby ไว้เฉยๆเนี่ยอยู่ได้นานเกือบเดือนเลยค่ะ ความดีงามของแบตเตอรี่เครื่องนี้นะคะไม่ได้อยู่ที่ความอึดอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วย ทั้งประหยัดแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่ 2 ดีไซน์ค่ะ Sueching ชอบดีไซน์ของ Z630S ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าฝาหลังออกแบบให้เป็นลายฝีแปรงแบบนี้ทำให้ดูพรีเมียมมากกว่าการใช้พลาสติกเรียบๆตามปกตินะคะ แล้วก็ยังจับถือถนัดมืออีกด้วยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะดีไซน์ไม่ถึงกับโดดเด่นนะคะ แต่ว่าถือว่าเรียบหรูได้มาตรฐานค่ะ ข้อที่ 3 Z630S ใช้ระบบปฏิบัติการ Pure Android ค่ะ เย้ สำหรับ Sueching แล้วระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันที่ชอบใช้มากที่สุดก็คือแบบที่เรียกว่า Pure Android แบบส่งตรงมาจาก Google ออกจาก Google ยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องผ่านการปรับแต่งจากผู้ผลิตสมาร์ทโฟน ใช้งานง่ายคล่องแคล่วสะอาดตา ข้อที่ 4 Acer Z630S ใส่ได้ 2 ซิม แต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่ 2 ซิมธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็น 2 ซิมที่รองรับ 4G ได้ทุกรูปแบบ เมื่อถอดฝาหลังออกมาแล้วก็จะเห็นว่าใส่ Micro SD card ได้อีกด้วย ข้อดีข้อที่ 5 ลูกเล่นการใช้ Gesture Control ที่ Acer เรียกว่า Quick Touch ค่ะ เวลาที่หน้าจอดับอยู่เราสามารถใช้นิ้ววาดลงไปเป็นคำสั่งต่างๆ ได้ ดังต่อไปนี้ ปาดลงล่างหรือขึ้นบนเป็นการปลดล็อก วาดรูปตัว C เป็นการเข้าถึงกล้องถ่ายรูป วาดรูปตัว V เป็นการเข้าใช้งานฟังก์ชันโทรศัพท์ ปาดจากขวาไปซ้ายเป็นการเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า left page ซึ่งก็คือที่รวมของข่าวสารและการอัปเดตโซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นเหมือนแมกกาซีนเล่มใหญ่ให้เราอ่านเพลินๆค่ะ แล้วก็ยังมี Quick Control สำหรับการฟังเพลงด้วยนะคะ ชีส ข้อที่ 6 การใช้คำสั่งเสียงกับกล้อง อันนี้สนุกมากเลยค่ะ เมื่อเปิดการใช้งาน Voice Control สำหรับกล้อง สิ่งที่เราสามารถทำได้นอกจากจะแค่สั่งการให้มันถ่ายรูปให้เมื่อพูดคำว่า capture หรือว่า cheese แล้วนะคะ ก็ยังสั่งให้เปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังได้ด้วยเสียงด้วยค่ะ Front camera Rear Camera หรือจะใช้เสียงสั่งให้เปลี่ยนโหมดอัตโนมัติก็ได้ด้วยนะ Selfie HDR Panorama Bright Magic ซึ่งก็นำมาสู่ข้อดีข้อที่ 7 หรือว่าฟีเจอร์ที่เรียกว่า Picture with Sound ภาพพร้อมเสียงนั่นเองค่ะ นี่คือฟังก์ชันการถ่ายภาพพร้อมบันทึกเสียง เอาไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการบันทึกมากกว่าแค่ภาพนิ่ง หลังจากกดถ่ายภาพเสร็จแล้ว เรามีเวลา 10 วินาทีในการบันทึกเสียงเข้าไปด้วยค่ะ วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศไม่ร้อนเกินไป นี่คือตุ๊กตา Android ใส่เสื้อลายขวาง น่ารักผุดๆ วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศไม่ร้อนเกินไป เอาละค่ะ เราก็ได้ทราบถึงข้อดีที่ทำให้ Acer Z630S น่าใช้งานไปแล้วถึง 7 ข้อด้วยกันนะคะ คราวนี้ก็มาถึงสิ่งที่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังปรับปรุงได้เพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ ซึ่งก็คือคุณภาพของกล้องและก็ลำโพงนั่นเองค่ะสองอย่างนี้นับว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ค่ะ ดังนั้นสำหรับ Sueching แล้ว Acer Z630S เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะสำหรับการใช้งานแบบ Heavy Duty หรือใช้เยอะใช้หนักตลอดทั้งวัน เพราะว่าแบตอึดเหลือเกินค่ะ และนี่ก็คือสเปคทั้งหมดของ Z630S ค่ะ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียด 1280 x 720 พิกเซล หน่วยประมวลผล Octa-core 1.30 GHz กล้องหน้าและกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล แรม 3 GB ความจุข้อมูล 32 GB รองรับ 2 ซิมการ์ด และมีช่องใส่ Micro SD card น้ำหนัก 165 กรัม และใช้ระบบปฏิบัติการ Android ส่วนราคาของ Acer Z630S เครื่องนี้อยู่ที่8,990 บาทค่ะ
Acer.